เช้านี้โละผักอยู่สวนผัก ผักกาดขาว กินบ่ทัน แล้วก็แจกพี่แจกน้องไปหลายแล้ว แล้วก็ซุมใดมันแก่ อันใดมันแก่ อันใดมันบ่เป็นตากิน น้องเป็ดก็เก็บลงมาให้ปลา มื้อนี้เอาผักมาให้ปลา บรรยากาศเช้านี้ ตอนนี้สิบเจ็ดองศา เก้าโมงเช้า มื้อเช้านี่หกโมง สิบองศา สิบเอ็ดองศา อยู่ที่คำตะกร้า หนาวเด้มื้อเช้านี่พี่น้อง อ่า เดี๋ยวมาเทผักให้ปลา ผักกาดขาว จากนั้นมันก็ขึ้นมากินสักพัก เดี๋ยวน้องปิ๊ดสิมาจอบเบิ่ง สักพักมันก็สิขึ้นมาตอดกิน ผัก ปลาลายอยู่ได้มือเช้า มืออันวานตอนแลนนะซีดเบ็ดนะ เทหัวอาหารให้มาบักหลาย มากินอิ่มแล้วก็ไป บรรยากาศ ต้นจาม ปีนี้ยังพันออกดอกอยู่ ต้นจานหากระปุก หากระปุกได้จักปีวะยังพันออกมาออกดอกเลย คันออกดอกนี่โอ้ยงามคัก ออกดอกออกหมากมานี่ ต้นจานเต็มสระเลขแปดของเฮาเลย เดี๋ยวสักพักเขาจังมาจอบเบิง ปลาเขาขึ้นมาตอดกินผัก บรรยากาศตอนเช้าลมวีวี เอ้า คอปเปอร์ โอ้หนังนายูอยู่นะพุ่นนะเห็ดนาพุ่นนะคอปเปอร์คอปเปอร์ขาใหญ่อยู่ทางเทิงคอปเปอร์ สวัสดีครับ โอ้ย
ที่เจ้าช่วยหนูนี่มันไหลไปอุโมงค์นี่
จักเว้าอีหยัง
มันหอดนี่
บ่บ่เราต้อนยาวๆเลยบ่
มันนั่นนะ
โอ้อย่าเล่นเปื้อนแม่
มันชี้ชี้เอาอันนี้
บ่เกิบนะบ่ใส่จักเทือใส่เกิบในแม่แม่ซักแม่ถูไว้ให้ล่ะ บรรยากาศหน้าบ้านของเฮา พอดีเคยเราเอาต้นไม้มาลงไหม เดี๋ยวพาย่างชม
พี่เขาต้นไม้จะโดนไหมเหรอ
บรรยากาศ ฮะ
ต้นไม้จะโดนไหม
ครับ ต้นไม้ลงไหมพอปลูกไหม <laughs> กำลังอยากเว้า นี่
ดุ้งดุ้ง
ต้นไม้ของเฮา อันนี้ยังพอได้เอาลงดิน เอามาตั้งไว้หมามันคุย เอามาตั้งไว้สักก้อนต้นละแปดร้อยพุ่นเด้นี่พี่น้องพุ่นนะ ต้นละแปดร้อย ต้นไม้ ปลูกประดับหน้าบ้าน ต้นไม้เราก็ต้องใช้เวลาปลูกเนาะพี่น้อง มันบ่คืออย่างอื่น นี่อันนี้ อย่างเนาะเพิ่นว่าบ่แม่นสารเด้เพิ่นว่า แต่ว่าคือสาร คือนอสารนี่แหละแต่ว่าบ่แม่นนอสารเพิ่นว่าเป็นต้นไม้หยังล่ะ ของอหย่างนี่ล่ะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอหย่างนี่ล่ะ สารอหย่างวายอหย่างนี่ล่ะ น้องปิ้นก็ลืมซื้อแล้ว ต้นไม้เฮาลงไม้ ทางหน้านี่เด้ ลงต้นอันนี้เลย คันมันใหญ่ขึ้นมามันกับสิเป็น ต้นสูงๆยาวๆมันก็สิร่มรื่นเพราะว่า เฮาเอาเลือกต้นอันนี้มาปลูก มันจังบ่ได้ตัดใบบ่ได้อันเก็บใบเก็บกวาดนะพี่น้อง ตัดแล้วก็เอาไปทิ่มรถเนี่ย คันมันแห้งเข้ามาจังสิ เฮาบ่ได้กวาดบ่ได้เก็บดุ บรรยากาศทางหน้าบ้านก็สิประมาณนี้ ลงต้นไม้เริ่มลงต้นไม้ให้มันร่มรื่น บ้านสวนน้อยๆ ขาใหญ่ก็เรียนผู้เดียวเอื้อยไปโรงเรียน ต้นใหญ่แล้ว ถ้าเบิ่งดอกจานออกดอกนี่โอ้ยคือสีงามเนาะพี่น้อง บานเต็มสระเลยล่ะแดงเต็มสระเลยล่ะ ปลูกอ้อมสระเลย บรรยากาศสิบเจ็ดองศา เก้าโมงเช้า ส่งน้องที่เอาไปโรงเรียนแล้วก็เคยลาออกไปธุระ ก็เลยได้อยู่กับขาใหญ่สองคนอีกแล้วมื้อนี้ อยู่กันสองคนออมๆแอมๆอยู่จังสิล่ะ สวนผักของเฮา อันนี้เป็นกระท่อมน้อยของเฮา ช้างบ่อยู่ ช้างติดธุระ <laughs> ก็เลยได้หยุดซะก่อนอันนี้เป็นต้น มากแดงบ่นี่พี่น้องมากแดงหรือมากเหลืองบ่ เอามาปลูกไม้ใส่กระท่อมของเฮา ครับ โอ้ต่อออกมาซะออกมาแม่ดุเก็บคือหยังนี่ ซะออกมาหลายๆเด้อ <laughs> เบิ่งมุมนี้ดูพี่น้อง มุมนี้เบิ่งบ่ได้เลยมุมนี้น่ะ เดี๋ยวทีซะออกมา พุ่นละเพิ่นนอนพุ่นละจังสิเก็บ คันเพิ่นบ่นอนก็สิสะอยู่สิล่ะ
มีเนียวต่อจอต่อต่อต่อแม่
เอออ่ะเนี่ยต่อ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 ไปจังซั่นบ่ ต่อเฮ็ดหยังบัดนี้
มันต่อชั่วโมงนี่
ฮะ ต่อเห็นอะไร เก็บใส่ตะกร้าแม่ลูก มันปิวไปมันจังบ่หกเด้อ เก็บใส่ตะกร้าไว้ นี่เป็นสวนผักของเฮาสวนผักข้างบ้านนี่เด้ สวนผักข้างบ้านของเฮาผักนอกกำลังลาม ติดแล้ว กำลังลามเลย อันนี้เป็น ผักหอมบัว เอามาปลูกใหม่ หอมบัวเลยบอกอีหยังล่ะเพิ่นเอิ้น อันนี้ก็ว่านเมล็ดผักใหม่ กันไว้ <laughs> น้องปิ้นว่านผักใหม่สามอย่าง แล้วก็สีอัน ขุด ครับ
อันนี้ดู อันนี้ T L T T L T L T ดู
อันนี้ลูก อันนี้ที่แอล อันนี้พ่อ อันนี้แม่เพิ่นว่า
L พ่อนี่จับแม่
<laughs> ลูกมันบ่ลูกมันมีลูกมันพร้อมบ่ต้นไม้บ่
อันนี้
น้องปิ้น ก็เลยโละผักออก อันใดมัน พอกินเฮาก็เก็บไว้กินนี่ คือจังซี่น้องปิ้นก็เก็บไว้กินมันอ่อนอยู่ มันอ่อนๆแล้วก็ เก็บไว้กิน อันใดมันแก่น้องปิ้นก็เก็บลงให้ปลา ได้กินทั้งคนทั้งปลา มื้อวานมื้อก่อนนั่นกัน เอาไปให้ป้านก เก็บผักทุกอย่างเลย ไปให้เราถุงบักใหญ่ อันเก่ายังกินบ่เบิดอยู่เพิ่นว่ะ เอาอันใหม่ไปแล้ว กินนำก็บ่ทัน ผู้ใดมาจักสิเด็ดเอาโลดเด้อว่าเอาเมื่อกินโลดซ้ำสิกิน ผัก อันนี้น้องปิ้นหาแต่เอาผักกาดขาวออก เดี๋ยวน้องปิ้นสิก้น ขึ้นมาตากแดดไว้คือซุมนี่ เราก็จังบ้านผักใหม่แล้วก็ทา ผักที่น้องปิ้นก้าไว้ขึ้น ขึ้นแล้วก็จะเอามาบงผักบุ้งเฮากับพุ่นน่ะ กินนำก็บ่ทัน จนใกล้สิแก่เบิดแล้ว อันนี้ผักชีผักหอมป้อมบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่านมามันขึ้นแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่บ่ได้ใส่หยังมันเลยปล่อยตามธรรมชาติเลย เฮาเน้น กินเพื่อสุขภาพเฮาบ่ได้เน้นสวยงาม เอาปลูกพอมันอันนั้นได้ใส่อ่อมใส่แกงใส่ลาบใส่ก้อยก็เอาล่ะ บ่ต้องเน้นงามบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนี่นะพี่น้อง เบิ่งผักหอมบัว อันนี้เพิ่นจังเอิ้นผักหอมบัวพุ่นพี่น้อง เบิ่งอัน อันนี้ไหมอันใดจ้ะ ซ้ำนิ้วมือพี่เด้ ซ้ำนิ้วมือน้องปิ้นพี่เด้นี่ แต่ละใบนะ มีแต่ใบใหญ่ๆ เก็บผักปลอดสารไว้กิน กินบ่ทันใส่ตู้ไว้ อันนี้ผักสลัดของเราก็กรอบงามขนาดเลยพุ่น เห็นลาวเพิ่นย่างเข้ามาป้าผักสลัดคืองามแท้ว่าซั่น กรอบๆหวานๆเลยนี่ ส่วนผักอันนั้นกำลังลามขึ้น ต้นมะบวบต้นนี้หยัง ปลูกผักหลายอย่างเลยไว้กิน มะกล้วยเฮาก็เริ่มออกมากแล้ว พุ่น มะกล้วย ปีกล้วยกับบักใหญ่ มันได้น้ำได้อัน ปุ๋ยอยู่ไกลนี่ เวลาหันเอาขี้ไก่มาทิ่มใส่ให้มัน ต้นมักเลนของเฮาพุ่นน่ะ นี่เป็นต้นมักเลน มีพี่น้องคอมเมนต์นะว่า กระท่อมทางหลังน้องปิ้น คือบ่เอาไปไว้เกาะกลาง เอาไปอยู่เกาะกลางพุ่นว่าซั่นคันเอาไปไว้เกาะกลางสาเหตุที่บ่เอาไปไว้เกาะกลางนะพี่น้อง ทีแรกเคยเรา
ไม่เอาจะชม
ทีแรกเคยเล่านะเพิ่นว่าสิเฮ็ดไปไว้เกาะกลาง น้องปิ้นก็เลยว่าบ่ให้เอาไปไว้เกาะกลางเอาไว้ทางหน้าบ้านนี่แหละนี่ เวลาน้องปิ้นซักผ้าเฮ็ดแนวยากแนวกินเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน บาดเอลทีนอนหลับจังสินอน อยู่ในกระท่อมนี่ เพราะว่าหม้องนี้มันเป็นบ่อนอยู่ยามเว้นได้นี่พี่น้อง อยู่เฮือนมันก็ บ่มีบ่อนอยู่ มันก็เป็นหลังน้อยเอาไว้เฉพาะนอน แล้วหม้อง อยู่หม้องเล่นหม้องเซาก็สิเป็น กระท่อมนี่แต่กี้น่ะมันมีกระท่อมไหมเนาะพี่น้อง ยามเว้นน้องปิ้นกับเอลทีก็อยู่หั่นล่ะ พอกระท่อมพังแล้ว ก็เลยเฮ็ดตัวนี้ออกมาไว้ ถ้าอยู่ยามเว้น น้องปิ้นก็เลยให้ให้เราเอาตั้งไว้ ทางหน้าบ้านนี่พอดีน้องปิ้นเฮ็ดแนวยากแนวกินจังสิ น้องปิ้นก็สิได้เบิ่ง แอล ที ไปนำให้ แอล ที นอนหลับ ถ้าเราไปไว้เกาะกลางพู้นนะ มันก็ติดสระน้ำแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันติดสระน้ำ ถ้าลุกตื้นขึ้นมาบ่เห็นลุกจังสิ บัดน้องปิ้นเฮ็ดแนวกินอยู่มันอยู่ไกลเนาะครัวก็อยู่ทางนี้ ครัวนะอยู่พี่ สมมุติเอากระท่อมไปไว้อยู่พู้นเกาะกลาง ลงมา แล้วมันพาปิ้นลงหัน เร็วๆ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย มันพาปิ้นลงหันเราตายบ่ได้อยู่แม่ เบิ่งอารมณ์ความมึนความดื้อ ลงมา จอมยุทธโคกนองนา ตัวป่วน สาเหตุที่เอากระท่อมตั้งไว้ทางหน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง น้องปิ้นเอาความปลอดภัยไว้ซะก่อน เพื่อขาใหญ่ตื่นมา น้องปิ้นบ่เห็นยางอ้อมอยู่สระนะเฮ็ดแนวใดตกน้ำตกในตายเนาะพี่น้อง ก็เลยเอาความปลอดภัยของลูกไว้ซะก่อน กระท่อมเราก็ไว้ทางหน้านี่ เพราะว่าเราวางแผนไว้สิมีแนวเฮ็ดอยู่เกาะกลาง ก็เลยบ่ได้เอากระท่อมนี่ไป พี่น้องคอมเมนต์มาถามว่าคือบ่เอากระท่อมนี่ไปไว้ เกาะกลางพุ่นว่าซั่นนี่ละสาเหตุที่บ่เอาไปนะพี่น้อง เราก็เอาเบิ่งความปลอดภัยของลูกซะก่อน เป็นบ่อนอยู่บ่อนเซายามเวรเลยล่ะนี่ ยามแขก ยามแขกไปไทยมาน้องปิ้นก็เลยว่า ให้เพิ่นได้ขึ้นมานั่งนี้เลิศ เพราะว่าอยู่ทางนี้มันก็บ่มีหม้องอยู่เนาะพี่น้องมันก็เป็นครัวมีโต๊ะอันเดียว หนูกินอะไร โอ้ยกินเยอะไม่ได้นะ ฟันผุเลยนะ ฟันหายฟันเป็นแมงเลยมานี่ก่อน พี่เจียวไปไหน หึ ยิ่งมือเขียวนะ เฮ็ดอะไรนี่ เฮ็ดเด้อ เฮ้ยเขียวเล็บหน่อยๆเลย ยิ้มรอบ้างมันเฮ็ดตาหวานบ้าง เฮ็ดอะไรตาหวาน เอาเอากินดีๆกินดีๆอ่ะฝากช่องก่อน มานี่มานี่ อ่ะฝากช่องก่อนอย่าลืม กดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องเทียวและช่องเคยลาวด้วยนะครับ จังไว้พอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี